อ่า อะไรนี่ อ่าลองตั้งไปเลย นะ จับไปเลยนะครับ นะครับอายนะคนละอย่างกันเลยนะครับ ก็ไม่มุดนะครับตัวนี้
อ่ะเดี๋ยวเราก็จะมา แนะนำการบินหนึ่งหนึ่งเจ็ดนะครับทีแรกผมว่าจะไม่ทำคลิปแล้วนะครับเพราะว่าคลิปหนึ่งหนึ่งเจ็ดเนี่ย ผมทำคลิปปรับคลิปสอนใน YouTube อ่ะเยอะมาก ตอนนี้ที่ผมทำอยู่เป็นคลิปบิน อี ดี เอฟ นะครับ อันนี้ก็เลยจะมาทำ แนวทาง
อืม
เก่ามือใหม่หรือ ท่านใดที่ทำเอง ท่านใดที่ทำเองนะครับดูตามนี้เปิดรีโมทก่อนนะครับ ตำแหน่งแบตนะครับเอาไว้กลางเลยนะครับ
อ่าดูนะครับ ตำแหน่งนะครับ
อ่า แล้วเราก็จะมาเสียบกัน
ดูตำแหน่งมอเตอร์
มือใหม่ๆ ถ้ายังไม่มีประสบการณ์ทางด้านฝึกซิมหรือ ไม่ยังไม่รู้จักการ control นะครับผมแนะนำ อย่าเพิ่งเล่นตัวนี้ครับ
<laughs>
นี่ครับขวาขวายกซ้ายซ้ายยก
อ่า
up คือขึ้น down คือลง
ตัวนี้มีติดอัพหน่อยไหม
อ่าตัวเนี้ยถ้าเป็นมือใหม่ถ้ายังไม่รู้จักเลี้ยง up หรือวิธีการ control up เพื่อที่จะรักษาระดับเครื่องบิน
อ่า
แนะนำให้ trim up
ครับ
ให้หางหลังอะ up ไว้อย่างนี้ก็ได้
อ่า
เหมือนสองช่องที่เคยเล่นสมัยก่อนคือพอเร่งมันก็จะขึ้นไป
ใช่ครับ
นะครับ ปรับอย่างนี้เลยนะครับ
อ่าทีมอัพช่วยไปหน่อยก็ได้ครับ
อันนี้ step สอง แล้วมือใหม่นะครับถ้าจะเล่นตัวนี้ถ้ายังจับอาการไม่ได้เลยพอเลี้ยวแวบปุ๊บมันจะทิ่มเลยเพราะเราแก้อาการไม่ได้เข้าใจไหมครับ
<laughs>
เราควรที่จะกระดก up ให้ด้วย อ่าวางตามนี้นะครับ
ใช่ครับ นี่
เน้นให้บินให้บิน first flight น่ะให้บินแบบฆ่าใครบินเป็นให้คนนั้นบินครับ ขวาขวายกซ้ายยกปรับ aileron อ่อนๆก่อนนะครับอย่าปรับ
อ่านี่
คลิปที่แล้วเรามาบินสี่เซลล์นะครับคลิปนี้มาบินสามเซลล์
<laughs> อ่าครับเดี๋ยวจะลองปล่อยให้ดูครับอ่า
เอาละครับ เราก็จะมา first ดูผมอะทำเยอะมากคลิปทั้งการเซตการขึ้นการบินการสอนบินสอนบินมีอยู่สาม step ครับ หนึ่งบินเป็นวงจรสองได้วงจรแล้วจะได้ low pass
อ่า
สามได้ low pass แล้วจะได้ landing
วันนี้เดี๋ยวจะให้อาจารย์เบิร์ตให้อาจารย์เบิร์ตมานี่นะครับปล่อยให้ดูหลายหลายแบบนะครับแล้วก็เนี่ย
สามข้อ
อ่า
แล้วก็ up นิดนึง
เนี่ยครับ ถ้ากำลังมีกำลังมอเตอร์มามันก็ดึงลำไปอยู่แล้วครับ
นะครับนี่ไม่ว่าจะบินซิมหรือบินมือถือ แนะนำให้เลี้ยวซ้ายข้างเดียวห้าม เลี้ยวขวา คือเข้าโค้งซ้ายห้ามเข้าโค้งขวา ขวาเอาไว้กันครับเนี่ยเข้าโค้งซ้ายอย่างเดียวนะครับ อันนี้เขาเรียกว่าบินเป็นวงจรอันนี้คือเข้าโค้งซ้ายอย่างเดียว
โอ้ย
เข้าโค้งซ้ายห้ามเลี้ยวโค้งขวา จำไว้เลยนะครับขึ้นใจเลยเข้าโค้งซ้ายห้ามเลี้ยวโค้งขวาเนี่ยบินอย่างเงี้ยเขาเรียกวงจรครับบินอย่างนี้ก่อนครับหลังจากนั้น พอเราเริ่มเข้าวงจรแม่นๆแล้วนะเราก็เริ่มยิงไปเนี่ยเราก็รักษาวงจรไว้
อืม
ค่อยๆเริ่มเบาเครื่องคันเร่งไม่ต้องเร่งเยอะนะครับเอาแค่ลำพอไปนะครับนี่
<laughs>
แล้วก็เร่งเครื่องกลับมาแล้วก็วนวงจรเหมือนเดิมครับวงจรจะเริ่มยาว
ใช่ครับ
วงจรจะเริ่มยาวเราจะไม่หลงทางอย่าบินสเปะสปะนะครับนี่ก็มาแนะนำสำหรับพี่ๆท่านใดที่ทำเล่นเองก็
<chuckles>
แนะนำเอาเทคนิคนี้ไปใช้หรือปรับเซตตามนี้ได้นะครับหางหลังติดอัพไว้แล้วก็อย่าพึ่งไปตั้งเยอะ
ใช่ครับ อืม
ไอตัวเนี้ยมันจะเป็นตัวที่บินง่าย แต่ต้องเป็นคนบินเป็นถึงก็จะรู้อาการแล้วก็วิธีการปรับเซตการปล่อย
ใช่ครับ อ่า
ผมทำเยอะมากในช่อง YouTube ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวให้จานเบิร์ดลงให้ดูนะครับเดี๋ยวปล่อยอีกแบบหนึ่งให้ดูจะมาดูการปล่อยหลายๆอย่างนะครับ ดูแบบอ่าเดี๋ยวลอง
วิธีขว้างขว้างอ่ะ
อ่าขว้างแบบขนานกับพื้นหน่อยดิ นี่ครับ
เนี่ยอัพนิดเดียว อัพนิดเดียว เดี๋ยวมาปล่อยแบบพิลึกก็ได้ครับปล่อยแบบพิลึก
อ่าเดี๋ยวปล่อยแบบหลายๆอย่างให้ดูนะครับ อ่าลองตั้งไปเลย นะ
เนี่ยเราก็มีอัพให้มันนิดนึงเนี่ย
มันยังไงเร่งยังไงมันก็ไม่มุดนะครับตัวนี้ นะ
เนี่ย ไปใช้ได้นะครับไปใช้
อ่า
ไปใช้ไปใช้ได้หลายอย่างได้เลย
ลองให้จานเบิร์ดแบบขว้างจักรให้ดูนะครับอ่าขว้างจักรไปเลยนะครับ นะครับ เร่งแล้วนะ เออ อ่าดูครับ เกาะอากาศดีมากครับเล่นได้ดีมากเลยครับ เอาแล้วครับ โอเคนะครับเดี๋ยวปันอยู่ก็
ไปครับผม
ประมาณนี้ครับอ่าเดี๋ยวมาดู ตอนลง เนี่ยครับ
โอเคครับผมผ่านครับ